ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพระมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเรื่องโลกนี้เป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความ
ไม้แรงแจ้งสายตรวจ สองศูนย์สายตรวจรถยนต์จราจรสืบสวน เหตุสองร้อยเหตุสองร้อย โรงเรียนเจริญมิตรมีนักมีนักเรียนชุลมุน ก่อกวนทำร้ายร่างกายกัน บริเวณศาลาโรงเรียนเจริญมิตรวยี่วสี่วยี่สี่นี้เร่งด่วนเร่งด่วน จากไม้เรียง
แจ้ง ไม้เรียง เหตุทะเลาะวิวาทที่สวนสาธารณะตรงหน้าโรงเรียนเจริญมิตร
ชุดที่วซีวซีสองร้อยโรงเรียนเจริญมิตรเป็น กลุ่มวัยรุ่นที่ วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อกวนแล้วก็ ไอ้ทำร้ายร่างกายในโรงเรียนติดตาม ติดตามผู้บาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลสต ทานโพไปโรงพยาบาลชุมชนทานโพให้สายตรวจวซีด้วยเป็น วัยรุ่นจะตามไปทำร้ายต่อที่โรงโรงพยาบาลรพสตเป็นวซีด้วยเป็น
ก็มาดีวะ ถ้ามึงเก่งจริงกันนะ ไม่ต้องไปโหนกวนใคร แค่มึงใจใจก็เอาดีวะ ถ้ามึงแน่จริงกันนะ คงมีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอยู่ค้ำคอ แลกกันฟันต่อฟัน แลกกันตีต่อตี คนหากินข้าวผ่านทุกหน้า